ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมกันไปกันที่จังหวัดสตูลนะครับไปร่วมลุ้นรางวัลกับสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ โดยต้องบอกนะครับว่าที่บริเวณหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลครับนายเอกรัตน์หนีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานส่งมอบรางวัลสลากกาชาดสตูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนาวาตรีหญิงโนลสมาหลีเสนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลครับหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลร่วมกันมอบรางวัลและแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีที่ถูกสลากกาชาดจังหวัดสตูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
โดยผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งคือรถยนต์มูลค่ากว่า หกแสน บาท คือนายสุภาพลักษมีอาภากุล และยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เช่นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าจำนวน แปด รางวัล โทรศัพท์ ไอโฟน สิบสาม ทองคำรูปพรรณหนัก สอง สลึงจำนวน สิบห้า รางวัล โทรทัศน์จำนวน ยี่สิบห้า รางวัล และรางวัลเลขท้าย สาม ตัวพัดลมฮาตาริจำนวน แปดสิบ รางวัลครับ